เณรน้อยช่วยมด นักบวชในศาสนาพุทธที่ยังอายุไม่มากพอที่จะเป็นพระภิกษุ จะบวชเป็นสามเณร ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ศึกษาพระพุทธศาสนากับอาจารย์ที่ปราดเปรื่องท่านหนึ่ง สามเณรน้อยเป็นนักเรียนที่ดีมาก เคารพและเชื่อฟังอาจารย์ สามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วมาก อาจารย์ของสามเณรสามารถมองเห็นอนาคตได้ ท่านอาจารย์ทราบแต่แรกว่า ลูกศิษย์น้อยของท่านมีอายุสั้น วันหนึ่งท่านอาจารย์นับวันเดือนแล้ว เห็นว่าศิษย์น้อยของท่านจะมีชีวิตเหลืออีกเพียง7 วัน ก็รู้สึกเศร้าใจมาก ท่านอาจารย์จึงเรียกสามเณรน้อยเข้ามาพบ และบอกว่าเจ้าเณรน้อย เจ้าไม่ได้พบแม่ของเจ้าเป็นเวลานานแล้ว อาจารย์คิดว่าเจ้าสมควรจะไปพักผ่อน กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ของเจ้าได้แล้ว อีก8 วันค่อยกลับมา ท่านทำดังนี้เพื่อเปิดโอกาสให้สามเณรน้อยได้อยู่กับพ่อแม่เมื่อตนเองจะลาโลก หลังจากที่สามเณรน้อยออกเดินทางเพื่อกลับบ้าน ท่านอาจารย์รู้สึกเศร้าใจมาก ท่านคิดว่าท่านคงไม่ได้พบหน้าศิษย์รักอีกแล้ว8 วันให้หลัง สามเณรน้อยก็โผล่มาที่วัด ท่านอาจารย์ดีใจมาก แต่ก็แปลกใจมากเช่นกัน เพราะเณรน้อยท่าทางสดใส ไม่เหมือนคนใกล้ชะตาขาดเลย ในที่สุดท่านอาจารย์ก็ตัดสินใจค้นหาข้อเท็จจริง ท่านจึงถามเด็กน้อย ศิษย์เอ๋ย อาจารย์ได้พยากรณ์อนาคตผู้มาก็มาก ไม่เคยผิดสักครั้ง เมื่อสัปดาห์ก่อน อาจารย์อนุญาตให้เจ้ากลับไปเยี่ยมบ้าน ก็เพราะอาจารย์ตรวจชะตาของเจ้า เห็นว่าเจ้าจะตายภายใน7 วัน แต่นี่ก็เกิน7 วันแล้ว เจ้าเองกลับดูสดใสสุขภาพดี ลมมรณะก็หายไปจากใบหน้าของเจ้า เจ้าไปทำอะไรมา เณรน้อยตกตะลึง ไม่รู้ว่าจะตอบอาจารย์อย่างไร ท่านอาจารย์เห็นดังนั้น จึงเข้าฌานดู ในที่สุดท่านก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ศิษย์เอ๋ย ตอนที่เจ้าเดินทางกลับบ้าน เจ้าได้ช่วยชีวิตมดไว้ใช่ไหม ครับอาจารย์ ผมเห็นมดฝูงใหญ่ติดอยู่กลางน้ำไปไหนไม่ได้ ทำท่าจะจมน้ำตายกัน ผมเลยหาไม้มาพาดให้มันเดิน ถ้าเช่นนั้นก็ใช่แล้วละ เมตตาจิตของเจ้าช่วยต่ออายุเจ้า นักปราชญ์สมัยโบราณกล่าวไว้ว่า การช่วยชีวิตเพียงหนึ่งชีวิต ได้บุญกว่าสร้างเจดีย์7 ชั้นเสียอีก เจ้าได้ช่วยชีวิตมดไว้หลายร้อยตัว ดังนั้นบุญกุศลนี้จะช่วยให้เจ้าอายุยืน นับว่าเจ้าได้สร้างกุศลช่วยให้ชีวิตภายภาคหน้าของเจ้ารุ่งเรือง แต่เจ้าจะต้องสร้างสมกรรมดีต่อไป เจ้าควรเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้ผู้คนมีเมตตา เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปล่อยให้สัตว์มันมีชีวิตอยู่อย่างสุขสงบ ปราศจากคนรบกวน สามเณรน้อยไม่เคยลืมคำสั่งสอนของท่านอาจารย์ เณรน้อยหมั่นภาคเพียรจนในที่สุดได้บวชเป็นพระภิกษุที่ดีควรค่าแก่การนับถือเลื่อมใส และมีชีวิตยืนยาว